ทีนี้มาติดตามเรื่องของข้อสงสัยของใครหลายๆคนโดยเฉพาะลูกจ้างที่มีสิทธิประกันสังคมแล้วก็นายจ้างนะคะในการที่จะเชิญชวนนายจ้างผู้ประกันตนลงทะเบียนเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมหลายคนก็สงสัยว่าบอร์ดประกันสังคมเนี่ยคืออะไรและถ้าเกิดมีแล้วเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการคุ้มครองในการดูแลผู้ที่มีสิทธิประกันสังคมมันผือบางนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้จะได้พูดคุยกับคุณสายพินจูแพทย์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษสำนักงานประกันสังคมจังหวัด songkhla ตอนนี้อยู่ในสายกับพี่รับขับเขาแล้วด้วยต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นถามพี่สายพินก่อนเลยนะคะว่าการเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคมหรือว่าบอร์ดประกันสังคมเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยต้องอธิบายเท้าความไปถึง คณะกรรมการประกันสังคมนะคะ
ค่ะ
คณะกรรมการประกันสังคมเนี่ยประกอบด้วย3ฝ่ายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
3ฝ่ายก็คือฝ่าย รัฐนะคะฝ่ายรัฐ7คน
อืม
นะคะฝ่ายนายจ้าง7คนฝ่ายลูกจ้าง7คนนะคะที่ผ่านมาก็คือทั้ง3ฝ่ายเนี่ยค่ะรวมเป็นคณะกรรมการประกันสังคม
อื ม ค่ะ
นะคะเข้ามาโดยการแต่งตั้งนะคะที่ผ่านมานะคะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเรามีการเลือกตั้งนะคะเปลี่ยนจากการแต่งตั้งเป็นเลือกตั้งนะคะ
อืม อืม อืม
ทีนี้ตัวแทนเนี่ยก็จะมาเหมือนเดิมนะคะ ตัวแทนก็มาจากฝ่ายภาครัฐนะคะฝ่ายภาครัฐก็มาโดยตำแหน่งนะคะประธานก็คือปลัดกระทรวงแรงงานนะคะ
อืม
ทีนี้ก็มีกรรมการก็คือผู้แทนกระทรวงการคลัง
ค่ะ
ผู้แทนกระทรวงพม.ผู้แทนกระทรวงมหาดไทยนะคะ
อืม
ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุขผู้แทนสำนักงบประมาณ แล้วก็มีเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเป็นกรรมการและเลขานุการนะคะอันนี้คือภาครัฐนะคะ7
ค่ะ
ค่ะ
คน นะคะทีนี้ก็จะมีตัวแทนฝ่ายนายจ้าง7คนนะคะตัวแทนฝ่ายผู้ประกันตน7คนนะคะตัวแทนฝ่ายนายจ้างกับผู้ประกันตนนี่นะคะฝ่ายละ7คนเนี้ยค่ะที่เรากำลังจะเลือกตั้งนะคะ
อืม
อืม
ในวันที่24 ธันวาคม 66นี้ค่ะ
อื
นะคะ
ค่ะ
ม
ค่ะ
ค่ะพี่
อืม
ทีนี้
สายเป็นค่ะเชิญ
ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
ทีนี้บทบาทหน้าที่นะคะบทบาทหน้าที่ของคณะ กรรมการประกันสังคม
อืม
ทั้ง21คนที่ผ่านที่กล่าวมาแล้วนะคะก็มีหน้าที่ในการเสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีนะคะเกี่ยวกับนโยบาย เกี่ยวกับวางระเบียบการรับเงินจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงินของกองทุนนะคะซึ่งเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศตอนนี้นะคะวางระเบียบเกี่ยวกับจัดหาผลประโยชน์ของกองทุนนะคะการเพิ่มการลดสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะเกี่ยวกับถึงมีส่วนได้เสียของผู้ประกันตนทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บอร์ดก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ในการกลั่นกรองนะคะค่ะ
ค่ะพี่สายพินคะทีนี้อย่างที่พี่สายพินบอกว่าก่อนหน้านี้น่ะจะเป็นการแต่งตั้งแต่ว่าครั้งนี้น่ะจะเป็นครั้งแรกที่จะเป็นการเลือกตั้งกันคือสำหรับคนที่มีสิทธิ์เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่จะมีสิทธิ์ได้เลือกตั้งเลย
ค่ะ ค่ะ
ความสำคัญของการเลือกตั้งบอร์ดผู้ขออภัยค่ะบอร์ดประกันสังคมในครั้งนี้คืออะไรคะ
ใช่ค่ะ ความสำคัญในการเลือกตั้งนะคะ ก็เราก็ให้โอกาสนะคะกับ
อืม
นายจ้างกับผู้ประกันตนที่จะเป็นตัวแทนนะคะทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนโดยการสมัครเข้ามานะคะเป็น
อืม
อืม
ผู้แทนนะคะแต่ละจังหวัดก็จะมีสำนักงานประกันสังคมนะคะเป็น
ค่ะ
สถานที่ที่ทำหน้าที่ในการรับสมัครผู้มีสิทธิ์ เป็นตัวแทนนะคะ ทั่วประเทศนะตอนนี้เนี่ยจังหวัดสงขลาก็มีตัวแทนนายจ้างมาสมัคร2คนนะคะ
ค่ะ
อืม
ตัวแทนผู้ประกันตนก็มาสมัคร2คนนะคะณตอนนี้เพื่อที่จะเป็นตัวเลือกให้กับผู้ประกันตนได้เลือกนี่นะคะทีนี้การเลือกเนี่ยตัวแทนนายจ้างก็จะเลือกโดยนายจ้างนะคะตัวแทนผู้ประกันตนก็จะเลือกโดยผู้ประกันตนนะคะในการเข้ามาใช้สิทธิ์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้การเลือกเนี่ยตอนนี้ทั่วประเทศเนี่ย นายจ้างเนี่ยมีผู้สมัครทั่วประเทศตอนนี้นะ
ค่ะ
ประมาณ47คนนะคะ
อืม
ตัวแทนผู้ประกันตนสมัคร198คนนะคะ
อืม
ทีนี้เวลาเราเลือกเนี่ยเราก็ต้องผ่าน1ใน7ค่ะพอเรา ใช้ในการเป็นตัวแทน7คนฝ่ายละ7คนนะคะใครที่ได้รับ
ค่ะ
อืม
คะแนน1ใน7ก็จะเป็นตัวแทนเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการประกันสังคมค่ะ
อื
อืม
มที่ถ้าถามว่าในตัวของผู้สมัครเลือกตั้งคุณสมบัติที่จะสามารถสมัครได้เนี่ยสำคัญเลยมันต้องมีอะไรบ้างคะ
คุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ
ค่ะ
ทางนายจ้างทางผู้ประกันตนนะคะหนึ่งก็คือต้องมีสัญชาติไทยค่ะนะคะ
ค่ะ
อืม
และก็ต้องอายุ 25 ปีบริบูรณ์นะคะณวันที่เราก่อนวันที่เราจะประกาศการเลือกตั้งนะคะการประกาศการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเราประกาศเมื่อเดือนกันยา
ค่ะ อืม
ค่ะ
ที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผู้สมัครต้องมีอายุ 25 ปีบริบูรณ์นะคะ
อืม
ก่อนวันประกาศการเลือกตั้งนะคะและก็ประเด็นสำคัญคือต้องเป็นผู้ประกันตนนะคะคือต้องเป็นสมาชิกของกองทุนประกันสังคมอะค่ะ
ค่ะ
อ
เป็นผู้ประกัน
อืม
ืม
ตนในระบบประกันสังคมและก็ ส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า36เดือนนะคะ
ค่ะ
อืม
ติดต่อกันนะคะภายใน36เดือนอันนี้คือคุณสมบัติของ
ค่ะ
ผู้สมัครนะคะผู้สมัคร ที่จะเป็นตัวแทนของนายจ้างหรือตัวแทนของผู้ประกันตนนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็มีคุณสมบัติอื่นๆนะคะก็คล้ายๆกับการสมัครสสค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณสมบัติอื่นๆด้วยนะคะแต่นี่คือคุณสมบัติพิเศษที่
อื ม
ต้องใช้ในการเป็นผู้แทนค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ทีนี้ก็เมื่อมีผู้สมัครแล้วก็ต้องมีผู้ใช้สิทธิ์นะคะ
ใช่
ค่ะ
ทีนี้ผู้ใช้สิทธิ์เนี่ย เราก็กำหนดคุณสมบัติก็คือผู้ใช้สิทธิ์เนี่ย ประกันสังคมเนี่ยมีสมาชิกอยู่3มาตรานะคะ คือมาตรา33มาตรา39มาตรา 40นะคะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นสมาชิกทุกมาตรานะคะมีสิทธิ์ลงทะเบียนเป็นผู้ใช้สิทธิ์เพื่อเลือก ตัวแทนของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ทีนี้คุณสมบัติก็คือต้องเป็นสมาชิกนะคะสมาชิกในกองทุนประกันสังคมคือมีสถานะยังเป็นผู้ประกันตนอยู่
อื
และก็ส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า3เดือนนะคะ
ม ค่ะ
ค่ะ
ภายใน6เดือนก็คือตั้งแต่เดือนมีนา ย้อนเดือนมีนาถึงเดือนเอาเดือนสิงหาย้อนขึ้นไปนะคะ
อืม
ค่ะ
ต้องมีเงินสมทบครบ3เดือนอันนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการที่จะไปใช้สิทธิ์ได้นะคะ
อืม
ค่ะ พี่สายพินขาสำหรับผู้สมัครเลือกตั้งที่เขามีคุณสมบัติพร้อมแล้วเขาอยากจะไปลงสมัครด้วยอะค่ะจะต้องไปสมัครที่ไหนปันผือบางคะ
การสมัครนะคะ สามารถมาสมัครที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ
อืม
ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะเรา
ค่ะ
ค่ะ
เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่วันที่25นะคะถึงวันที่10พฤศจิกาค่ะ25ตุลาถึง10พฤศจิกานะคะไม่
ค่ะ
อืม
เว้นวันหยุดราชการนะคะเวลา 8:30 นถึง 4:30 นค่ะนะคะ
ค่ะอันนั้นคือในส่วนของ
ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่สแตนบายรับสมัครอยู่ตลอดค่ะ
ผู้
ค่ะ
ในอันนั้นคือในฝั่งของผู้ที่จะรับสมัครเลือกตั้งทีนี้ถ้ากรณีคน
อืม
ใช่
ที่มีสิทธิ์หลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าแน่ๆถ้าเกิดเราเป็นผู้ประกันตนหรือว่าอยู่ในกองทุนอยู่แล้วนึกว่าอาจจะได้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งไปเลยแต่จริงๆแล้วต้องลงทะเบียนการลงทะเบียน
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
เพื่อจะไปเลือกตั้งเนี่ยจะต้องลงทะเบียนผ่านช่องทางไหนแล้วก็ต้องมีอะไรบ้างคะ
ค่ะค่ะในการ ถามความนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ทำไมเราถึงต้องให้มีการลงทะเบียนผู้ใช้สิทธิ์นะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่า เราต้องการการยืนยันตัวตนว่า
อืม
เขาเป็นผู้ประกันตนจริงๆนะคะเพราะถ้าเราไม่ให้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เนี่ยอาจจะ
อืม
ค่ะ
เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบในการห้า ผู้ลงสมัครผู้ใช้สิทธิ์นะคะ
อ๋อ
กับคนที่เป็นตัวแทนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องการยืนยันว่าคุณประสงค์จะใช้สิทธิ์นะคะทีนี้
อืม
ค่ะ
การลงใช้สิทธิ์เนี่ยเราใช้สิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะง่ายๆนะคะเข้าเว็บไซต์
ค่ะ
www.sho.go.th นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะไปลิงก์เลือกตั้งไว้ข้างหน้านั้นนะคะเข้าเว็บไซต์นี้ปั๊บเข้าไปใน Google เว็บไซต์นี้ปั๊บมันก็จะขึ้นลิงก์เลือกตั้งนะคะ
อืม
เราก็กดไปที่ลิงก์เลือกตั้งมันก็จะมาที่หน้าจอผู้ประกันตนกับนายจ้าง
อ
นะคะ
ค่ะ
ถ้าเราเป็นผู้ประกันตนจะเลือก
ืม
ตัวแทนผู้ประกันตนเราก็กดไปที่ช่องผู้ประกันตน
อืม
ค่ะ
ถ้าเราเป็นนายจ้างอยากเลือกตัวแทนนายจ้างเราก็กดไปที่ ช่องนายจ้างค่ะ
ค่ะ
อืม
และการลงทะเบียนนะคะลงทะเบียน แค่ขี่ เลขบัตรประชาชนชื่อเลขหลังบัตรวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรแล้วก็เลือกสถานที่ที่จะไปใช้สิทธิ์ค่ะแค่นั้นค่ะเราก็จะ
ค่ะ
มีรายชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกตั้งค่ะ ซึ่ง
อืม
อืม
ตอนนี้เนี่ย เราก็พยายามรณรงค์นะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราให้ลงทะเบียนเป็นผู้ใช้สิทธิ์วันที่12ถึง31ตุลานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ขยายไปจนถึงวันที่10พฤศจิกายนนะคะแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ประกันสังคมก็พยายามประชาสัมพันธ์นะคะ
อืม
ทุกช่องทางและก็เชิงรุกไปยังสถานประกอบการต่างๆนะคะเ
อื
ค่ะ
พื่อเข้าไปช่วยในการลงทะเบียนนะคะ
ม
อืม
สำหรับสถานประกอบการใหญ่ๆเนี่ย พนักงานอยู่ในรายการผลิตเราก็ ส่งเจ้าหน้าที่ไปรอระหว่างที่เขา พักเที่ยงนะคะเขาก็จะไปช่วยให้เขาได้ลงทะเบียนได้ใช้สิทธิ์นะคะตอนนี้เราก็ออกกันทุกวันนะคะเพื่อเพิ่มยอดผู้มีสิทธิ์นะคะก็จะได้เป็นตัวแทนในการเลือก
ค่ะ
ผู้สมัครของเรานะคะเนื่องจากจังหวัดสงขลาเนี่ยก็มีตัวแทนนะคะ
ค่ะ
จะได้เป็นปากเป็นเสียงในนามของจังหวัดนะคะค่ะ
อื อย่างที่พี่ไซวินบอกว่าตอนนี้มีการขยายระยะเวลาการลงทะเบียนไปแล้วที่นี่ถ้าลงทะเบียนไปเสร็จแล้วเนี่ยจะมีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ไหมคะถ้าประกาศเนี่ยจะประกาศผ่านทางช่องทางไหน
อืม ค่ะ
พอลงทะเบียนแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็มีเบอร์โทรของเขาในการคีย์ในการลงทะเบียนก็จะมีช่องเบอร์โทรด้วยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะส่ง
ค่ะ
SMS ไปนะว่าเขาเป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งนะคะ และขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของประกันสังคมเข้าไปดูรายชื่อเราว่าเราเป็นผู้ มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์หรือไม่นะคะหลังจากที่เราปิดรับแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะประกาศชื่อนะคะประกาศรายชื่อนะคะ
อืม
ในเว็บไซต์ของเรานะคะทุกคนก็สามารถเข้าไปเช็ครายชื่อของตัวเองได้นะคะเพราะอาจจะมีบางคนนะคะที่ลงทะเบียนแต่อาจจะ เป็นผู้ที่ใช้สิทธิ์ไม่ได้นะคะพอตั้งแต่กล่าวมาครั้งแรกก็คือถ้าคุณสมบัตินะคะไม่ครบก็คือส่งเงินสมทบ
ค่ะ
ไม่ครบ3 เดือน
อืมอืม
อะไรแบบนี้
อืม
ค่ะ
หรือเพิ่งเข้ามาเป็นผู้กันตนนะคะ
ค่ะ
ไม่ครบ6 เดือนอันนี้เราก็ไม่มีคุณสมบัติตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปตรวจสอบรายชื่อของเราได้ค่ะ
อ
ค่ะ
ื ม
โอเคค่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าจะมีการขอเพิ่มชื่อตนเองหรือว่าขอเพิ่มชื่อผู้ที่ไม่มีสิทธิ์
ข้อเพิ่มชื่อหรือว่าข้อถอนชื่อ
ขอถอนชื่อผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เนี่ยค่ะสามารถทำได้ไหมคะ
ตอนนี้นะคะการข้อเพิ่มชื่อถอนชื่อนะคะ
อืม
ค่ะ
เราจะไม่มีการให้เพิ่มให้ถอนนะคะ
อืม
เปิดได้เพิ่มให้ถอนนาววันที่22พฤศจิกาถึง14ธันวาค่ะเดี๋ยวเราจะมีการประกาศให้เพิ่มชื่อถอนชื่อ
อ๋อ อ๋อ
ออกค่ะ
ค่ะก็คือใคร
อืม
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เปลี่ยนใจคือมีการถอนชื่อได้อืม
ใช่ส่วนใครที่ลงทะเบียนไปแล้วเดี๋ยวก็คอยท่าแลกการประกาศรายชื่อของ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้มีสิทธิ์เดี๋ยวถึงวันนั้นก็ค่อยมาตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าหลังจากนี้
อืม
ใช่ค่ะ
จะเป็นพันธุ์พืชที่นี่ถ้า
อืม
ค่ะ
มากางไทม์ไลน์การเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมตอนนี้เราวางไทม์ไลน์ไว้เป็นผือบ้างคะ
ไทม์ไลน์ตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
25 ถึง 10นะคะก็รับสมัครเลือกตั้งณสำนักงานนะคะ
ค่ะ
11 ถึง 17 พฤศจิกาก็ตรวจสอบคุณสมบัตินะคะแล้วก็แจ้งให้ผู้สมัครทราบนะคะ18
ค่ะ
ถึง 20เนี่ยผู้สมัครคัดค้านนะคะคัดค้านความเห็นนะคะเราจะให้โอกาส ในการเข้ามาคัดค้านนะคะวันที่21เนี่ยก็คือประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
และสถานที่เลือกตั้งนะคะ22 พฤศจิกาถึง14 ธันวาก็ขอเพิ่มชื่อถอนชื่อนะคะ วันที่1 ธันวาประกาศรายชื่อผู้สมัครเลือกตั้งหมายเลขผู้สมัครนะคะเราจะประกาศว่า คนที่สมัครเนี่ยได้หมายเลขไรเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ได้ไปกล้าไป ลงเลือกได้ถูกนะคะ
อ
อืม
วันที่2
ืม
ถึง 6 ธันวาเนี่ยก็ขอเพิ่มชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
18 ธันวาเนี่ยเราประกาศเพิ่มชื่อผู้สมัครนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปถึงวันที่24 ธันวาก็วันลงคะแนนนะคะ
อืมทีนี้หลายๆคน
ของตรง ค่ะ
ค่ะเป็นปฏิทินการเลือกตั้งประมาณนี้แต่ว่าเพื่อหลายๆคนอาจจะเพิ่งทราบข่าวเพิ่งรู้รายละเอียดแล้วก็เพิ่งมาสังเกตว่าเออตัวเรานี่อยู่ประกันสังคมมาอยู่ประกันสังคมแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนที่จะได้ถือโอกาสนี้ให้ผีสายพินได้เชิญชวนนายจ้างและผู้ประกันตนในการที่จะเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคมหรือว่าบอร์ดประกันสังคมค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะค่ะ อันนี้ยัง ถึงประชาชนทุกคนนะคะที่อยู่ในกองทุนประกันสังคมนะคะทุกมาตรานะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรา33ทำงานกับนายจ้างมาตรา39ที่ลาออกแล้วก็ส่งเงินตัวเองมาตรา40นะคะ มาตรา40ก็คืออาชีพเฉพาะที่ว่าไม่เคยอยู่ในระบบประกันสังคมแล้วก็มาสมัครใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งเงินกันมาต่อเนื่องนะคะ กลุ่มคนต่างสามกองทุนนี้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะยังมีการส่งเงินกันอย่างต่อเนื่องเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนผู้ใช้สิทธิ์นะคะสามารถลงทะเบียนได้นะคะผ่านเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะง่ายๆเลยนะคะเข้าไปในเว็บไซต์ www.sso.go.th นะคะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ประชาชนทั่วไปรู้ค่อนข้างจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปกดเลือกตั้งนะคะแล้วก็บันทึก ข้อมูลส่วนตัวของตัวเองนะคะเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรเลขหลังบัตรแล้วก็เลือกนะคะเลือกสถานที่ที่เราจะไปเลือกตั้งนะคะ
อืม
อืม
ของจังหวัดสงขลาจริงๆแล้วเราเลือกได้ทั่วประเทศนะคะวันที่
ค่ะ
ค่ะ
25เนี่ย ขอโทษนะคะวันที่24ธันวาเนี่ย
อืม
ถ้าเราวางแผนว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนนะวันที่24ธันวานี้เราสามารถเลือกสถานที่เลือกตั้งได้ทั่วประเทศวันที่24เนี่ยเราอาจจะไปอยู่เชียงใหม่ก็ได้นะคะ
อื
ช่วงนั้นเนี่ยเราก็เลือกนะตอนนี้เราวางแผนเลยเราก็เลือกเชียงใหม่นะคะ
ม ค่ะ
ณวันนั้นเราก็ไปเลือกกันที่เชียงใหม่นะคะแต่ถ้าเรายังอยู่ในจังหวัดสงขลานะคะก็มีสถานที่ให้เลือกอยู่
อืม
สองที่นะคะก็คืออำเภอเมืองกับอำเภอหาดใหญ่นะคะเราก็กดเลือกได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนที่เราลงทะเบียนเนี่ยเราก็ มีช่องให้เลือกว่าคุณจะเลือกตั้งที่ ที่ไหนนะคะเลือกตั้งที่จังหวัดไหนนะคะเลือกจังหวัดแล้วก็มาเลือกสมมติถ้าเลือกจังหวัด
ค่ะ
songkhla ก็มีให้เลือกสองที่ก็คือหาดใหญ่กับอำเภอเมืองนะคะ
อืม
ค่ะ
หาดใหญ่เขาก็สถานที่เลือกตั้งคืออาคารอาเซียนเทรดนะคะส่วนอำเภอเมืองก็เลือกที่โรงเรียนนวมินทร์นะคะ
อืม
อันนี้เรากำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่
ค่ะ
ก็เชิญชวนนะคะเชิญชวนให้
ะ
ลงสมัครเป็นผู้ใช้สิทธิ์นะคะเพื่อที่จะเลือกตัวแทนของพวกเราใช่ไหมจะได้เป็นปากเป็นเสียงให้กับ พวกเรานะคะ
ค่ะ
เพื่อเราจะได้สิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้นเพื่อ เราจะ เรียกร้องอะไรหรือเราจะทำอะไรที่เพื่อผลประโยชน์ของผู้ประกันตนหรือของนายจ้างนะคะเราจะได้ สามารถที่จะให้ตัวแทนของเราสองคนเนี้ยที่มาลง สมัครเนี้ย ได้เป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการประกันสังคมของพวกเรานะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะวันนี้ที่มาให้รายละเอียดและหลายคนอาจจะได้รู้แล้วก็ได้ทราบข่าวก็จะได้ไปลงทะเบียนโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในกองทุนประกันสังคมกับการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมด้วยนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ